ทำอะไรกันอยู่คะ
มีคนส่งกล่องของขวัญมาให้
อ่าแก่เลยลูก ใจเย็นๆ
โอ้เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ของป๊าป๊าเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้
คือเด็กๆเนี่ยไม่ได้สนใจของขวัญนะคะ
เออทำอะไรคะ
สนใจ bubble ค่ะ
บับเบิ้ลเหรอคะ
bubble
ไป
แล้วกายทำอะไรน่ะ วันนี้เจ้าหญิงเกรซ ไปปาร์ตี้ที่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหทำอะไรทำอะไร โอ้เทคนิคการเหยียบบีบ bubble ให้แตกแบบใหม่นะคะ เกรซใช้วิธีการ
มันเท้ามากเลย
กระโดดตุ้ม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 แล้วกายทำอะไร กายกล่องไม่ต้องแกะแล้ว พอแล้ว พอแล้วกล่องเดี๋ยวมามาใช้ประโยชน์อีก ไปทำ bubble ไป ไหนแต่ละคนมีวิธี
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม
ฮะ
น้องอยากเล่น
อยากเล่นกล่องพังแล้วลูก ทำอะไรอะเอ้าเอ้า เอ้ยเอ้าอะไรอะมนุษย์กล่องอะ
เดี๋ยวพาเข้าไปด้วยดิ
อะไรเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปสองคนเลยอินดูดิ
มาแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยเด็กสองคนนี้คืออะไร
คืออะไรก็มารู้ตรงไง
น้องเกดเนี่ยวันนี้เรียนวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หยุดปีใหม่ยาว สิบเอ็ด วัน เย่ไหม
เย้
เย่
เธอไม่หยุด
ไหนป๊าป๊าทำอะไรอยู่
มาแกะของขวัญอยู่
โอ้ยทำไมคุกกี้เยอะขนาดนี้ ของขวัญจากไหนคะ
เอ่อ ของขวัญจากโรงแรมเครือ Mercure ไอบิสนะคะ
ไอบิดใช่ไหมไหนโอ
อ่าเดี๋ยวป้าถ่ายรูปคืนเขาก่อน
้ มีการ์ดมาให้ด้วยนี่นะคะ
อืมมีการ์ดด้วย
มีคุกกี้ห่อยักษ์เลยสามห่อ
ต้องขอขอบคุณ โรงแรมไอบิส
นะคะ
กับโรงแรมเมอร์เคียวมากนะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าแบบแปลงร่างได้ดีมากเลยเราชอบแบบ
กระเป๋าใช่ โอ้มีที่พักให้ด้วยหนึ่งคืน
ปิดเลย
โอ้ จริงเหรอ
อืมอืม
แต่ข้างล่างไม่ต้องปิดนะ
โอ้ยแล้วก็มีแบบว่าเซ็นขอบคุณ โอ้โห
มาอย่างดีค่ะ
รวมกันเซ็นมาหมดเลยนะคะเนี่ย น่ารักมากเลยคุณกรณ์คุณแว่นคุณมีมี่คุณสุ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับอืม
ทำไมถังขยะเอียงไปตรง
ขอบคุณมากเลยคือแบบว่า ปีนี้ ปีนี้ของขวัญเราเยอะแยะมากมายเลย
เยอะแยะมากเลยก็อันนี้โปรโมทให้เขาหน่อยเออโรงแรม Mercure นะกับ Ibis เนี่ยก็คือเป็นที่พักแบบ แบบสไตล์ประหยัดเนาะคุ้มค่าคือบางคนที่แบบเอ้ยมาพักแล้วไม่ได้โอ้ย
อืม
มาพักแล้วก็แบบ
ทงทง
เขาเรียกไงนะไม่เออ อยู่ที่พักไม่ได้เยอะมากแล้วก็ต้องการจ่ายแบบเออพอดีพอดีไอบิสอะไรเงี้ยนอนบ่อย
ได้
อืมก็โอเคนะ
อืม
คือบริการมาตรฐานความสะอาดเขาก็ถึงนะ
ได้ ได้มาตรฐานนะ
ใช่ โห
อืม
เยอะมากเลย คุกกี้เราจะกินกันหมดไหมเนี่ย
เออ
ของขวัญปีนี้เยอะมาก เราต้องกินกันอ้วนตายแน่นอนเลยอ่ะ
นั่นสิ
โอ้รู้แล้ว
อ่า อ่าไหนเด็กๆทำอะไรอยู่
มันเป็นกระปาร์ตี้
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
น้องเกดทำชุดกระโปรงจาก bubble นะคะ
กับลงฝั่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 งไปถ่ายรูป
บ้านเละเทะมากเลย อ่ะทุกคน bye bye กันดีกว่าป๊าป๊าค่ะหันมา bye bye กายเดี๋ยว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 
เดี๋ยว บายบาย
บ๊ายบาย
bye bye
เอ้ย อะไรเนี่ย